ช่วงธันยเดช Kick Down กับปั๊ม-ธันยเดช
ในรถยังมีจอครับ แล้วเมื่อไหร่หนอล่ะครับ เธอจะมีใจครับธันยเดช Kick Down ครับ สัปดาห์นี้ผมขึ้นมาที่บุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มากับคันนี้ครับ นี่คือ Toyota Corolla Cross นะครับ รถไฮบริด รุ่น Minor Change ปรับโฉมล่าสุด แล้วก็เป็นรุ่น Cross HEV Premium นะครับ ราคา 1,94,000 บาท คันนี้ครับ ส่วน feeling ในการขับขี่คันนี้นะครับ Toyota Corolla Cross รุ่นปรับโฉม รุ่น HEV Premium เนี่ยหลังจากที่ได้อยู่กับคันนี้ราวๆ1สัปดาห์ขับในกรุงเทพแล้วก็ขับทางไกลมาบุรีรัมย์นะครับ จุดเด่นก็คือเรื่องของอัตราเร่งตั้งแต่จังหวะออกตัวเลยนะครับ ความที่เป็นเครื่องยนต์เนี่ย 1.8 ลิตรเบนซิน แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นไฮบริดนะครับขึ้นมารวมกันเนี่ยพลังมีอยู่ 122 แรงม้าก็ถือว่าจังหวะออกตัวดีมากนะครับ แล้วก็จังหวะที่ต้องการคันเร่งนะครับ ช่วงสระบุรีเนี่ยมีจังหวะที่จะต้องขึ้นเขาหลาย ๆ ช่วงนะครับ ก็ถือว่าเติมคันเร่งลงไปแล้วก็ตอบสนองดีนะครับ ไม่ได้อืดอาดยึกยักถือว่าเป็นรถ crossover แบบยกสูงที่อัตราเร่งดีนะครับ รุ่นปรับโฉมคันนี้ ส่วนจังหวะ kick down 80 ขึ้นไปถึง 120 เนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดเด่นของ Toyota Corolla Cross เพราะว่าก็ต้องกดลงไปเนี่ยราวๆ 8-9 วินาทีนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็เดินทางไกลๆ นั่งสบายกับ Cross คันนี้ครับ ตัวเลขนะครับหลังจากที่ขับในกรุงเทพในเมือง 4-5 วัน แล้วก็ขับขึ้นมาบุรีรัมย์มี kick down หลายช่วงนะครับ ตัวเลขคันนี้ครับ Corolla Cross อยู่ที่ 19.4 กิโลเมตรต่อลิตร โอ้โห ประหยัดมากนะ ใครสนใจก็ไปทดลองขับก่อนได้กับ Toyota Corolla Cross คันนี้ในธันยเดช Kick Down สัปดาห์นี้ครับ